And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RCMG นะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มานำเสนอเป็นสติกเกอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 2011-2012 นะครับ นี่สติกเกอร์ Official Sticker Collection ของ Panini นี่ผมได้มาทั้งหมด 11 ซองนะครับ ซองหนึ่งก็มีสติกเกอร์อยู่ 5 ใบ นี่เป็นสติกเกอร์รวมทั้งหมด 55 ใบ พอดีสะสมแมนยูเราก็ หาสติกเกอร์แมนยูมาดูดีกว่า ปีนี้พิเศษยังไงก็จะมี rookie ของพอล ป็อกบานะครับ ที่เป็นสติกเกอร์ แต่ว่าตอนนี้พอล ป็อกบารู้สึกว่าจะย้ายไปยูเวนตุสแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็เคยอยู่แมนยู ปี rookie อยู่ในนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดเลยครับซองแรก นี่เป็นสติกเกอร์แมนยูมาดูกันซิว่า นักเตะเก่าๆเราเคยเห็นกันไหม นี่ไง หัวโล้นมาเชียวน่าจะเป็นใครเนี่ย คริส สมอลลิงนะ นี่สมอลลิง สมอลลิง เสื้อกางเกงแมนยู เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนนี้เป็นข้างไหนอ๋อ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ สติกเกอร์132 Official แมนยู นี่อะไรหน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ด นี่หลุยนานี่ ครึ่งตัว หลุยนานี่ 5 ใบนี้ครบละ มีหลุยนานี่ ดูซองนี้ มันซองมันนานแล้ว มาอีกแล้ว นี่นะครับ กล้องโฟกัสไหม ลายเซ็นใครเนี่ย เห็นได้ขาเฮ้ยนี่ไง rookie พอป็อกบานี่ใบนี้คือ rookie พอป็อกบา รู้สึกใน eBay จะขายอยู่หลักร้อยนะหลายร้อยถึงพันบาง เดี๋ยวเช็คราคาใน eBay ให้นี่ rookie พอป็อกบา ได้ rookie พอป็อกบาแล้วเว้ย พอป็อกบา rookie นี่ไง นี่คู่แฝด อีแวน นี่อีแวน แต่ขอดูก่อนแล้วว่าลายเซ็นใครเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปหาดูว่าลายเซ็นใครวะ พอป็อกบา เดี๋ยวขอใส่ ซองไว้หน่อยสิสลิปไว้หน่อยสิสติกเกอร์พอป็อกบาเนี่ย นี่ไงสติกเกอร์พอป็อกบาสติกเกอร์พอป็อกบา อ่ะ ซองถัดไปอ่ะ แกะตรงนี้เลย พลาสติกเอฟล่า เอฟล่าเอฟล่า ขอมาต่อหน่อยสิ ไม่ใช่อะ เอฟล่า นี่ใครอีก นี่เหมือนเดิมอีเวนต์ ใช่ไหม ลายเซ็นมาอีกแล้ว ลายเซ็นใครเนี่ย ลายเซ็นไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปต่อ โหหน้าละอ่อนอยู่เชียวน่าจะเป็นใครนะ ฟิลโจนเหรอ นี่ไงมีอเล็กเฟอร์กูสัน ได้อเล็กได้เซอร์อเล็กมาหนึ่ง ใบ ส่วนพวกนี้ไปเก็บไว้นี่ขอลายเซ็นไว้นี่ ปี 2011 2012 เอฟล่า นี่ผู้ช่วย โค้ช อิเมอร์สัน ใครเนี่ยชิชาริโต้อะ ได้ปอกบาร์มาหนึ่งใบ อันนี้แม็กมาเลยเว้ย ลายเซ็นคนเดิมมาอีกแล้ว คนดีคนเดิม นี่ชูถ้วย แมนยูชูถ้วย นานี่ นี่ชูถ้วยอีกแล้ว มอริสัน ลายเซ็น นี่เสื้อ นี่อเล็ก เฟอร์กูสัน มีใบฟอยล์ด้วย เฮอร์นันเดส ชิชาริโต ฮาเวียร์ ชิชาริโต แรนกิก เคด้า นิโก แฟด ชิชาริโตเดี๋ยวใส่นี่ก่อน ชิชาริโต พวกนี้ราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าคนที่สะสมคนที่ชอบแมนยูเขาก็จะโอเคเก็บสะสมหน่อยชอบ แมนยูแล้วก็สะสมแมนยู สติกเกอร์มั่งการ์ดมั่งก็ว่ากันไป นี่ พอปักบาชิชาริโต นี่หมดอย่างซองนี้ นี่หมดแล้ว หมดแล้วนี่ ซองนี้ เวนรูนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีรูนี่มั้งไหมเนี่ย นี่เวนรูนี่ มีไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะใช่หรือเปล่าวะ อ๋อมืออยู่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ รูนี่รูนี่ นี่เบอร์บาตอป รู้จักกันหรือเปล่าเบอร์บาตอป นี่เนวันยาวิดิช ไมเคิลคาริกเหรอ จำหน้าไม่ได้แล้ว หนุ่มเกินโอ้ติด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  นี่ติดไปนิดนึง นี่มีนานี่หลุยนานี่ แขนดำๆไม่ใช่ นานี่แล้ว นี่ Pogba ใบที่สอง Pogba RC ใบที่สอง Pogba สองใบแล้วเว้ย ใส่ Pogba ไว้หน่อย Pogba อย่างน้อยก็ ขายได้หลักร้อยอยู่นะ ชื่อ ผมซื้อมา10ซองนี่150บาทนะครับสติกเกอร์10ซอง150แต่ป๊อกบาร์2ใบนี้ก็ราคาเกิน150แล้ว หลากหลายร้อยอยู่อะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย ขนาดอุ้ยเหมือนจะเห็นเบคแฮมเลยอะ เอ้ยยาเอ้ยยาอย่าบอกนะว่าแม็ก นี่ไง เดวิดเบคแฮม เห็นไหมเห็นไหมมันโฟกัสไหมเนี่ย นี่ไงเดวิดเบคแฮม เดวิดเบคแฮม นี่ลายเซ็น เซ็นใครไม่รู้ นี่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด กล้องไปโฟกัสไหนเนี่ย ไม่เป็นไร นี่ก็แมนยู ยืนตบมือให้เซอร์ ชิชาริโต้นี่อันนี้น่าจะเป็นชิชาริโต้นี่ เดชิชาริโต้ได้ครบแล้วลายเซ็นนี่ไง เห็นไหมนี่อย่างนี้ นี่ฮาเวียร์ชิชาริโต้ สวยหนึ่งอันแล้ว นี่เดวิดเบคแฮมที่ต้อง โอ้ได้เดวิดเบคแฮมเว้ย เดวิดเบคแฮม เดวิดเบคแฮมนี่ไงสติกเกอร์ โอเค เหลือกี่ซอง ซองสุดท้ายแล้วมั้งนี่ซองสุดท้าย ขอ Pogba RC อีกหน่อยเถอะ มีอีกไหม แอชลียัง แอชลียัง หน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ด มันไปโฟกัสแต่ข้างหลังเว้ย หน้าโอลด์แทฟฟอร์ด ดิยุฟ รูนี่ เวลูนี่ โอเคจบแล้วเวลูนี่เก็บไว้หน่อย หมด ที่เราได้มาที่ชอบก็จะมีนี่แหละ นี่ มีลูนี่นะที่ผมชอบ กับเบคแฮม ลูนี่กับเบคแฮม ลูนี่เบคแฮม มี Pogba อีกใบหนึ่ง Pogba rookie ดูนี่เบคแฮม Pogba rookie แล้วก็ชิชาริโต้ Pogba RC นี่ไง Pogba RC Pogba เป็นสติกเกอร์ แล้วก็ชิชาริโต้ที่เป็นลายเซ็น แล้วก็ วันก่อนนู้นผมไปได้การ์ดนี่ การ์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 1997-98 อันนี้พอดีไป เพจที่เขาเบรกการ์ดน่ะเขาให้ฟรีมาใบนี้เขาจับฉลากมั้งจับฉลากแล้วผมได้มาเดี๋ยวก็ขอบคุณเพจด้วยนะฮะเดี๋ยวใส่ชื่อเพจไปให้จำชื่อเพจไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลองแกะดูสิสติกเกอร์เนี่ยผมซื้อมาจาก Panini Thailand ส่วนเนี้ย เพจเขาให้ฟรีมา เดี๋ยวมาแกะดูว่ามันมีการ์ดอะไรในนี้ นี่แมนยูปี 97-98 โอ้โห ติดหนึบเลย โอเล่กุนาโซชา โซชา โซชาสวย อันนี้เป็นการ์ดแต่ว่าการ์ดนี้ติดหนึบ ติดหนึบติดหนึบติดหนึบ โซชา ดูแกะออกมานี่ติดหนึบอย่างนี้เลยอ่ะ Awesome Strike โซชาอีกแล้ว โอ้โห ติดหมดเลย การ์ดเก่าก็อย่างนี้แหละ พูโดสกี้ พูโดสกี้ การ์ดมันติดจังวะ ของฟรีเขาให้ฟรีมาก็เลยติดโอ้ โกโกโก เควินปินคิงตัน เอ้ยใบสุดท้าย ลูกี้ เอลิกเนฟแลนด์ ติดซะนั่นเลย แต่ยังดีที่เป็นโซชาใบแรกไม่ติด ไหนวะ ไหนแล้วล่ะนี่ไง ใบนี้อยู่ข้างหน้าก็เลยไม่เหนียวติด โอเค มา recap นิดนึงครับสติกเกอร์ที่เราเปิดไปเมื่อกี้ปี 2011-2012 ที่เราเปิดไปเมื่อกี้ว่าเราได้ใบไหนบ้างใบที่ผมชอบนะ นี่ เนมันยาวิดิช แอชลียังใบเด็ดๆที่ชอบนะหลุยนานี่ เบอร์ปะตอป นี่ก็วีดิช ทันเซอร์ชูถ้วย เอเมอร์สัน นี่แหละชิชาริโต เฟอร์กูสัน แรนกิก นี่แมนยูชูถ้วย นานี่อีกแล้ว นี่ก็นานี่ นี่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วก็นี่เดวิดเบคแฮมอันนี้ก็โหแจ๋วชอบชอบชอบ เฮอร์นันเดสชิชาริโตเบอร์14ข้างหลังเป็นแบบนี้ รูนี่มีเวนรูนี่ นี่ก็เวนรูนี่ครึ่งตัวต้องหา ข้างล่างที่มีลายเซ็น เฟอร์กูสัน แมนยู นี่ชิชาริโตที่เป็นลายเซ็น ครับ เป็นแบบนี้ นี่ชิชาริโต และที่ขาดไม่ได้ก็คือ rookie สติกเกอร์ rookie ของพอล ป็อกบาอันนี้เป็นปี rookie ของพอล ป็อกบา พอล ป็อกบา rookie card เอ้ย rookie sticker 145 146ครับผม 11 ซองซื้อมา150 บาท ที่ชอบก็มีเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม RCMG ด้วยนะครับ สวัสดีครับ